สวัสดีครับผม นี่ผมพามาเบิง ลูกไก่ไซง่อนเวียดนามนะครับผม ตัวผู้เป็น ง่อนเวียดนามเมืองยาจางนะครับ เป็นลูกเป็นลูกนอกนะครับเนาะ ตัวเมียเป็นสายดำเจาะเกาะครับผม สายดำเจาะเกาะพิทักษ์ภูธรเนาะครับเนาะ เห็นคนถามหาหลายนะครับ ตัวเมียตีหลังครับผม ตัวผู้นี่ก็ตีหลังนะครับ ตีหลัง ตีเจ็บ ตีแน่น ตีลึกครับผม ตัวผู้นี่ครับ นำเข้าจากเวียดนามนะครับผม ครับ ตัวนี้ เฮ็ดทางไข่ให้ มันไข่อยู่ดิน ไข่ได้แล้วหน่วยหนึ่งครับ ชุดนี้ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูก ที่ชุดบางหันที่มันออกมานะครับผม ผมเอาไว้อนุบาลไว้ พอดีพายุเข้าก็เลย เฮ็ดคอกไก่บ่ทันแล้ว ตัวนี้ก็เป็นง่อนเวียดนามนะครับผม ทุบหลังกันครับ แต่ได้ลูกสองตัวครับ เพิ่งจะป่งมื้อเช้านี้ครับ มาเบิ่งครับผม ตัวนี้เป็นลูก ครับ นี่พ่อนอกครับ แม่ดำเจาะเกาะครับผม อายุหนึ่งเดือนครับ นี่หกตัวเนาะครับเนาะ ชุดนี้ นะครับ ตัวนี้ครับผม สำหรับตัวนี้ บางคนก็ถามหาครับ แต่มันเพิ่งจะออกได้ประมาณอาทิตย์ กว่าๆสองอาทิตย์นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย พ่อนอกแม่นอกนะครับเนาะ พ่อนอกแม่นอก สายเวียดนามครับผม สายเวียดนามลอย ครับ สำหรับคนที่ สอบถามเขามากอะ ตอนนี้มี ค่าถามรุ่นสามสี่เดือนกะ ชุดที่ผสมไว้กับ แม่ดำเจาะเกาะกะยังอยู่ บ่หลายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ สำหรับคนที่อยากได้ ครับ ตัวนี้เป็นง่อนนอกนะครับเนาะ อายุสองเดือนครับ นี่ง่อนนอก พูนครับมันไปพูนแล้วครับ ผมปล่อย พวกนี้จะเป็น พ่อนอก แม่ดำเจาะเกาะเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่นี่ ครับ ตัวนี้ประมาณสามเดือน น้อยๆครับ เดี๋ยวแรงๆผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม ตอนนี้ผมไม่มีเวลาผมกำลังเฮ็ด หม่องไว้ลูกไก่อยู่ครับ พอดีพายุเข้า หลังคาหลังไปเบิดครับ